รอบด้วยด้วยองค์ปู่สีดำเหมือนเหมือนเหมือนหางเล่นน้ำอะครับอาจารย์
อืมอืมอืม
แต่น้ำแต่น้ำมันในขันมันก็แห้งลงอยู่ครับอาจารย์ก็ก็สงสัยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าครับว่าจะถามอาจารย์อยู่
อืมอืมก็ท่านมาไงบอกแล้วว่าส่วนช่างอ่ะมันเป็นห้าธาตุนะแล้วน้ำอ่ะมันเป็นสื่อของพลังเราบอกว่าให้เอาน้ำไปตั้งใช่ไหมแล้วคิงตั้งห้า
ครับ
ห้าแก้วห้าอะไรเงี้ยท่านก็มาไงก็มามันเป็นมันดึงพลังได้อ่ะมันหลักการมันก็มีที่ว่ารูปลักษณ์เหมือนกันอะไรนั่นแหละแล้วก็มีน้ำมีลูกแก้วมีอะไรแล้วส่วนช่างมันก็จะเป็นการรับสัญญาณมันจะแรงขึ้นมันก็จะมาเคล็ดลับพวกเนี้ยคนที่ไม่ใช่
ครับ
เรียนฮวงจุ้ยไม่ได้เรียนสายจักรพรรดิหรือเรียนจักรพรรดิอย่างเดียวหรือเป็นสายยาพญานาคอย่างเดียวอ่ะเขาก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงแต่เราเรียนสามศาสตร์สี่ศาสตร์มีสิบเก้าอาจารย์อ่ะมันก็เลยเอามา
ใช่
รวมรวมกันแล้วจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันหมดเลยคือหลายคนมันรู้ไม่หมดเออเหมือนคนตาบอดตาเดียวอ่ะแต่เรามีละมีสามตาไง <laughs> เราเราไม่มีตาเราไม่ได้ตาบอดเราไม่ได้มีตาเดียวเราไม่ได้มีสองตาไงนึกออกไหม
ครับ ครับครับ
ง่ายอืมประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าคิงเห็นแล้วก็ขนหนาวลุกเลยแล้ววันนี้ครับคิงอยากมาไหว้เอ่อที่วัดเชียงคานนะครับอาจารย์
อืม
ที่เป็นปู่พญานาคคิงเคยเห็นแล้วถูกหวยกับปุ้ยอะครับ
อ่ะ
ปุ้ยก็บอกว่าตอนเนี้ยปุ้ยโทรหาบอกว่าปวดหัวจัง ว่าว่าเงี้ยครับเมื่อกี้คิงก็เลยบอกว่าเออไม่รู้อ่ะปุ้ยก็คืออยากขี่รถมาไหว้วัดวัดหลวงปู่ชอบอะครับอาจารย์ที่มีองค์ปู่พญานาคที่ที่คิงคิงเคยเล่าให้อาจารย์ฟังอะครับ
อืม อืม
ที่ที่มารอบอาทิตย์ที่แล้วอะครับอาจารย์มันก็อยากมาอีก
จำได้จำได้ จำได้อืม
ก็ก็ก็อยากมาอีกก็เลยขับรถมาครับอาจารย์ก็แบบ
อืม ดีดี
มันมันมันรู้สึกนิ่งแล้วก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์มัน
อืม
มันขนหนาวลุกบอกไม่ถูกก็คือเหมือนเหมือนอยากมาไหว้ไหว้อีกรอบอย่างเงี้ยครับอาจารย์
นั่นแหละเขาจะว่าสื่อจิตไงแสดงว่าเริ่มนิ่งเริ่มอะไรเริ่มสื่อกับท่านได้แล้ว
ก็คือ
คราวนี้มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเวลามีเหตุเพศภัยอะไรท่านก็จะคอยมาเตือน เรื่องเลขศัพท์เรื่องโชคลาภเรื่องการงานเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจะทำไอ้นั่นไม่ทำไอ้นั่นเราจะทำงานกับคนนี้คนนั้นจะมาหลอกคนนี้จะมาจริงใจเขาจะบอกเราในจิตเราจะรู้สึกขึ้นมาเอง
ครับ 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 ครับ
แบบนี้
ใช่ครับ
อืม
จริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้จ๋องก็ถามว่าเลขเลขที่บ้านที่อะไรสองศูนย์ห้ามันก็ออกศูนย์ห้านะครับอาจารย์ก็งงเพราะมันออกสามศูนย์ห้า
เออจอมนี่ก็เริ่ม
จ๋องก็ถาม
เริ่มมีจิตแล้วจอมนี่ก็เริ่มเริ่มรู้แล้วเดี๋ยวปู่ดำไปอ่ะเขาจะส่งให้วันจันทร์นะปู่ดำไปจะดีขึ้นกว่านี้จะรับได้เร็วรู้ได้เร็วบางทีได้ยินเป็นเสียงบางทีเห็นเป็นภาพเลยนะ
ใช่ ครับ
อืมนะครับคนอื่นก็เหมือนกันคนอื่นที่ตั้งจิตดีๆก็จะได้รับพลังงานตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
เพราะก็ชอบตื่นตีห้ามาสวดมนต์อย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่
อ่ะ อันนั้นเรา
ไม่ไม่เห็นนะครับอาจารย์รูปรูป
เราเคยเราเคยพูดไว้เราเคยพูดไว้อยู่ว่าเวลาของเทวดาคือตีสาม ตีสามถึงเช้าอ่ะนะคะพระพุทธเจ้าก็จะเทศสอนธรรม
ใช่
สอนเทวดา ในช่วงนี้ในช่วงนี้
ครับ
ช่วงตีสามถึงเช้านี่แหละ
ครับ เพราะว่าที่ตื่นมาก็สวดก็คือปกติแล้วก็เปิดทุกวันอยู่แล้วครับอาจารย์ก่อนนอนหรืออะไรเงี้ยคือสวดก่อนนอนอยู่แล้วแล้วก็หลับไปเองโดยอัตโนมัติบางทีครับอาจารย์ ก็ก็ทุกทำทุกวันอย่างเงี้ยครับแล้วอันนี้ก็งงว่าเอ้ยมันมีเป็นรอยได้ยังไงก็ต้องถามอาจารย์ก่อนว่าคืออะไร
มามาปู่มาปู่มาปู่มาแล้วก็จะทิ้งร่องรอยไว้ให้เราเชื่อให้เราศรัทธาว่ามีจริงเราจะได้กลัวบาปกลัวบุญนึกออกไหมใช่ไหมบาปบุญกลัวบาปรู้ว่าบาปบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงมันไม่ได้มีแต่โลกเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ ครับ ครับ ครับครับ
เพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอ่ะนะจะปิดอบายภูมิอ่ะนะครับ มันจะต้องรู้ว่านรกมีสวรรค์มีนะบาปมีบุญมี
ครับ ครับ ครับ
มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ รู้ห้าอย่างนี้แล้วทำตามอ่ะรู้ด้วยจิตจริงๆนะไม่ได้รู้แค่ว่าได้ยินมานะเอ้ยนึกถึงพระพุทธเจ้าน้ำตาไหลอ่ะเคยใครเคยเราเคยนะเราเคย
ครับ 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 ครับ
นึกว่า ไอสัตว์ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านี่กูตายแน่ๆเลยกูตายแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยเนี่ยถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็จะไม่ไม่มีพระธรรมดีๆก็จะไม่มีผู้ดูไม่กูก็จะไม่ได้บวชไม่ได้มาฟังธรรมดีๆไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วกูตายไปแล้วอ่ะ
ครับ
คือร้องไห้เอออารมณ์นั้นนะอันนั้นเขาเรียกว่าเข้าถึงไตรสรณคม
ครับ
เห็นหลวงปู่หลวงตาบางทีน้ำตาไหลฟังเพลงหลวงตามาอย่างเงี้ยร้องไห้วันนั้นนะที่ไลฟ์สดอ่ะนั่นแหละเขาเรียกการเข้าถึงไตรสรณคม
ครับ
พอเข้าใจไหมไม่ใช่ว่า
ครับได้
พระคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มึงมึงไม่อินอ่ะมันไม่ได้เหมือนเหมือนรักพ่อรักแม่แบบอารมณ์นั้นน่ะนั่นน่ะถ้าปิดอบายภูมินะเคล็ดลับนั่นแหละปู่เขาก็พยายามจะมาสื่อกับเราตรงนี้แหละนะครับ
ครับ บางบางทีคิงมองมองมององค์ปู่เขาอาจารย์บางทีก็เหมือนแบบท่านมองอยู่อย่างเงี้ยครับอาจารย์ว่าว่าเออเราสวดมนต์ทุกวันนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบางทีมันก็ได้โชคได้ลาภมาจากจากองค์ปู่ทุกครั้งที่เรา สวดมนต์เราก็นึกถึงท่านตลอดครับอาจารย์บางทีก็นึกถึงหน้าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มันเป็นมันเป็นกิจวัตรประจำวันกับฮวงจุ้ยกับอะไรอย่างเงี้ยที่หลายๆอย่างที่อาจารย์สอนนะครับอาจารย์มันมันก็เลยสื่อมาเร็วหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีก็ตกใจ
ใช่ อะไรที่เราทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชินมันจะเป็นนิสัย แล้วเราจะทำได้ง่ายที่เขาเรียกคำว่าฌานนะฌานหรือว่าญาณมันไม่ได้ว่าได้อะไรหรอกคือมันทำบ่อยๆทำจนชินแค่นึกก็มาแล้วนึกออกไหมหลวงปู่เวลาจะไปปลุกเสกวัตถุมงคลเขาไม่ออกจากวัดนะเขาเอาจิตไปเขาก็ไปเพราะเขาฝึกมาอย่างนี้ไม่รู้กี่ร้อยชาติพันภพแล้วไงจิตเขานิ่งแล้วเรื่องเดียวกันกับฮวงจุ้ยทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆแค่นึกมาแล้วเราถึงบอกว่าวัตถุมงคลเราอ่ะเราไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะเลยทำพิธีทำอะไรแค่นึกมาแล้วเพราะเราทำบ่อยเราทำซ้ำจนมันเคยชินจนมันเป็นนิสัยจนมันชำนาญอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่
หลวงตาม้าบอกมันเกิดความชำนาญอ่ะ
ครับ
หลวงตาม้าเนี่ยสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยแค่นะยังไม่ทันโมแค่นึกนะเนี่ยหลวงปู่มาแล้ว จริงๆหลวงปู่ตลอดอ่ะนั่นแหละบางคนสวดร้อยจบพันจบหลวงปู่ไม่มาเลย
ครับ
ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ครับ
ยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่เลยเห็นเขาโพสต์ด่ากันในเฟซไปด่าเขาตอบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง เรื่องเดียวกัน
ครับ
ทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชินแล้วมันจะเป็นนิสัยแล้วนิสัยอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรา
ครับ ครับ
เข้าประโยคดีไหมอ่า
ครับ
เปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนนิสัยก่อน การเปลี่ยนนิสัยเราต้องทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน แล้วเราชำนาญแล้วมันเป็นนิสัยนั่นแหละเรื่องเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวคิงจะติดกับปู่ได้ง่ายมากต่อไปอ่ะ
เพราะว่าเพราะ ครับ
อืม
ก็ก็มีน้องเขาโทรมาถามหลายคนอยู่ว่าพี่ทำยังไงเหรอทำไมพี่ตื่นได้เหรอตีสี่ไม่รู้มันตื่นมาเอาโดยอัตโนมัติอะไรพี่ก็ไม่ง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกน้องเขาว่าครับก็สวดมนต์ต่อก็สวดไปเรื่อยๆมันก็จะหลับเองตื่นมาก็สวดอีกอย่างเงี้ยครับก็บอกประมาณเนี้ยครับอาจารย์
อืม อืม ดีดีสาธุสาธุ อืม
ครับครับ
อ่าแล้วแล้วพี่ยาเขาไปซื้อหรือเปล่าไอเอ็มไออ่ะ
พี่ยาพี่ยาทำแฟนกีแล้วแล้วคือสงสัยแกก็เกรงใจแฟนแกด้วยมั้งครับอาจารย์ก็เลยแบบเออ
ซื้อ เขา มาแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรก็จบไปไม่ต้องไม่ต้องไปย้ำแกแล้วไม่เป็นไรก็ได้หลุมเดียวก็ไอ้วังเดียวก็วังหนึ่งไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ก็ชวนแกอยู่
ไปแก
ครับครับ
แกสมัครมาแล้วเดี๋ยวก็แกอยากซื้อใช้อะไรก็ให้แกซื้อตามระบบอะไรไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นก็ได้หลุมเออได้ได้วังหนึ่งก็โอเคแล้วก็ให้แกส่งคิงก็เก็บรวบรวมไม่ต้องใช้อะไรแล้วก็ส่งมาแค่นั้นแหละไม่ต้องไปย้ำไม่ต้องไปย้ำแซะเพราะเราเราไม่ซื้อง้อขอขายไม่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงถูกไหม
ครับ ครับครับเพราะก็เห็นแกไม่โทรหาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปถามก็คือ
ไม่จริง ก็ปล่อยไปเลยก็ดูแลแกไป
อยากให้แกทำแซกีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือถามว่า
ไม่นะ วังเดียวก็พอวังเดียวก็พอไม่ต้องไปให้แกซื้อแล้วก็ก็ก็วันนี้มันก็หมดโปรไปแล้วก็จบแค่นั้นไม่เป็นไรไม่ซีเรียสวังเดียวก็เหลือเฟือแล้วเมื่อกี้เห็นเข้ามาเรียนนะเออใช้ได้นะเมื่อกี้เราก็พูดดีป่ะไม่รู้เดี๋ยวกำลังอัพลง
ครับ ครับ
YouTube อยู่เดี๋ยวจะฟังตัวเองซ้ำเหมือนกัน เนาะ
ครับครับ
ทีตามนี้เดี๋ยวไงบ่ายๆเย็นๆโทรหากันอีกทีเดี๋ยวเราขอพักสักชั่วโมงก่อนหมดหมดพลัง
ครับ ครับอาจารย์ครับ
โอเคจ้ะโอ้โหอัดเสียงมาด้วยเนี่ยอัดเสียงมาด้วยเดี๋ยวเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆเนาะสาธุเห็นปู่เดี๋ยวต่อไปจะเห็นด้วยตาเนื้อแบบพันนะ
ขอบคุณครับ ครับครับ ครับครับ
พันแม่งเห็นด้วยตาเนื้อเลย เนาะ
ใช่ไหมครับ
ต่อไปจะเห็นด้วยตาเนื้อสังเกตดีๆแล้วกันนะ จ้า
ครับครับ
สาธุสาธุ
ครับ